Old MacDonald had a
อ่าน้อง Haneul ให้อีก
E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a
โอ้โห ชอบเหรอคะเนี่ยฮะไหนเป็นไงชอบชอบมากเลยยิ้มเยอะเลยดู ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราพาน้อง Haneul มาเที่ยวฟาร์มแกะกันนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วย ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย ไปชมด้วยกันเลยค่ะ
And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald.
ด้านหน้าทางเข้านะคะ จะเป็นจุดรับคูปองแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้ทางด้านบนนะ เพื่อนๆก็สามารถเอาคูปองนี้นะคะ ไปจ่ายเป็นค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม หรือว่าค่าให้อาหารสัตว์นี้ก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งร้านเลย เป็นส่วนลดได้ทีหลังด้วยตอนเราเช็คบิลนะคะมาแล้วพาไปดูโซนด้านนอกกันบ้างนะคะ อันนี้โต๊ะที่นี่เขาเยอะนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามาแล้วจะไม่มีโต๊ะเนี่ย บรรยากาศข้างนอกดีมากๆค่ะหิวแล้วก็ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ที่นี่เขามีครบหมดเลยทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารฝรั่ง แล้วก็เครื่อง เครื่องดื่มของหวานนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากๆ อืม กินอะไรดีนะอ่า อันนี้ของน้องค่ะ
ถั่ว
ข้าวสวยมาแล้วค่ะ แล้วนี่ก็อาหารที่เราสั่งไปก็คือ แกงส้มชะอมกุ้งนั่นเอง จะบอกว่ารสชาติใช้ได้เลย
ร้อนอยู่ร้อน
แล้วก็ราคาที่นี่ไม่แพงนะ ราคาพอๆกับทั่วไปเลยว่ามาชามใหญ่มาก กินแทบไม่หมดแน่
ไม่ใช่เสียงฝนเสียงเก้าอี้
อืมน่ากินไหมคะ
โอ้ยกิ้งก่าขยับแล้วกิ้งก่าดูกิ้งก่าขยับแล้วกิ้งก่า กาตัวใหญ่ จับไม่ได้ก่อน
เดินดีๆนะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus.
โอ้โหเพื่อนเดินลงไหมบันไดด้วย
หนูหนู
อ่าไปเราไปตรงนี้กัน
Wipers on the bus go
ตรงนี้จะมีอะไรคะ
มีแกะให้ข้าว
หรอ
ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ
Go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus.
น้องยื่นไป ยื่นมือเข้าไป เอ้ย <laughs> อ่ะอ่ะเอามาหยิบใหม่ อ่ะหยิบใหม่ หยิบอันนี้สิคะนี่ เอามายื่นมือให้นี่อันนี้ อันเดียว อันเดียว โอเค โอ้โหฮะเนิน มาใหญ่เลย อ่ะยัง โอ้เยอะไปหมดเลยฮะเนิน
กลัว
ไหนน้องฮันหันหน้ามาสิ เป็นไงบ้าง
กลัว
<laughs> กลัว
อยากให้กระต่ายเข้า
ไหนหันหน้ามาสิคะ ไหนวันนี้มาเที่ยวเป็นยังไงบ้าง
สนุก
สนุกฮาเนินมันรออยู่ข้างหลังน้องอ่ะ น้องเดินไปให้มันดิปะคนเดียวให้ไปคนเดียว ให้ตัวสีดำอย่างเดียวไปเร็ว เดินไปเร็วๆยื่นให้มันแล้วมาเลย ไป เร็วมันเห็นแล้วมาเร็วดิ เร็วๆเดี๋ยวตัวอื่นมา ให้ดิ ยื่นดิ มันเห็น ขอบคุณครับโอ้มาวอถามดิอร่อยไหมเอเก่งมาก <laughs>
น่ารักอ่ะ
ชอบใช่ไหม
น้องมันชอบติดออกมา
อ่ะให้อีกอันนึงอ่ะ เอออันนะให้อีกอันนะอ่ะ
อืม
อายุให้อ่ะ
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
เอามาทำอยากให้กระต่ายข้าว
เอาไม่ได้ต้องอีกต้องให้ให้ตังค์อีกนะ มันเรียกน้องน่ะ มาแล้วนั่น
Beep, beep, beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาแล้วนะเดี๋ยวก่อน นั่นไง
The wheels on the bus.
เดี๋ยวมันจะกระโดดมาแล้วนะ อ่าน้องฮันนึงให้อีก
ให้เอง น้องมันจับแล้วก็มันอืมหยิบเอง
เหรอคะ
อืมเนี่ยน่ารักกว่าอันนี้น่ารักอก
โอ้โหสองเลย อ่ะฝากไว้อ่ะหมดแล้ว โอ้โหเก่งมาก เอาเพื่อน
โอ้ยทำไมมาตรงนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วอ่ะ
ไอ้ โอ้ยมาก็มามาก็มามา
ให้อีกอ่ะให้อีกเร็ว ให้ดิอ่ะขอกินหน่อยค่ะขอกินหน่อยค่ะ โอมาวะจ้ะ อันนี้ให้ใกล้ๆเนี่ย
Swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus.
เอามาก็นั่ง เอามานั่ง
แล้วทำไง
ว้าว
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่ได้
อ่ะ
มามาแล้ว
ไปไปไป ทางนี้ค่ะ ล้างล้างมือก่อนนะ
เอง
เดี๋ยวบอกให้
น้องคนนั้นชอบ
อ่ะบอกพี่เขาล้างมือเลยค่ะ เอา
อันนี้เป็นกินไม่ได้
<laughs>
กินละ ล้าง
นี่มี blowfish แล้วก็ rabbit โอ้ สวยจังเลยอย่าไปนะคะ
อืม มาที่ไหนเนี่ย
ไปไม่ได้
มาที่ไหนเนี่ย
ไป
มันไม่ให้กระต่ายข้าวอ่ะโอ้โห
โอ้ยมีแคมปิ้งด้วยเหรอเนี่ย ฮันเนิน มีแคมปิ้งด้วยนะเนี่ย ฮะ พาขึ้นข้างบนกันไปดูซิว่าข้างบนมีอะไรนะ
ทำมงไม่มาอะไรหรอก
มาดูเร็วข้างบนมีอะไรนะ เออลองดูซิข้างบนมีอะไรไปดูกัน
ไปทางไหนดี
ทางขวามือค่ะ ทางนี้
อืม
อ้าวมีอย่างนี้ด้วย บ้านนกนี่นะ ว้าว
ด้วย
ขึ้นได้เหรอ อ่ะค่อยๆ รีบไปเร็ว กลัว
The wheels on the bus.
อันนี้เขาเรียกว่าบัวเนี่ยเห็นไหม
บัว
เนี่ยใบบัวใหญ่ๆกลมๆ
ได้หรอ
People on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้องฮานันนะคะ บ๊ายบาย